คดีนี้ไปดูการปลดทุกข์ที่ได้ทุกข์หนักกว่ายังไงไปดู
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้ามีน้องเข้าห้องน้ำ
ที่ปั๊มน้ำมันน้องผู้หญิงคนนี้เพิ่งมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มครับนี่เสร็จแล้วก็ออกสิ
อ้าว เฮ้ยโทรศัพท์ฉันน่ะตายแล้วลืมโทรศัพท์
เอ้าโทรศัพท์แหมประจำเลยอึนอกสถานที่แล้วลืมมือถือเนี่ยโอ้ยมีคนเข้าไปแล้วว่ะฮะ
ตายแล้วใครเข้าไปแล้วเนี่ย คุณคะ ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ข้างในอะค่ะคุณช่วยส่งโทรศัพท์มาให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาเงียบ
คุณคะคุณ
เงียบอยู่เงียบอยู่
ทำไมเงียบอะ คุณคะ
เงียบ
ช่วยส่งโทรศัพท์ออกมาให้ฉันหน่อยได้ไหมคะฉันลืมไว้ข้างในอะค่ะคุณ
เงียบอีก
คุณ
เอ้า
คุณคะ
ไม่เปิด
นี่คุณ
แล้วเจ๊แกก็เคาะประตูอยู่นานมากเขาก็ไม่เปิดออกมาสักที
ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ข้างในช่วยส่งให้หน่อยสิ คุณ อุ้ย ทำไมเงียบวะเนี่ย ทำไงดีวะ
ยังไงดียังไงดี เอ้าตำรวจ
อุ้ยตำรวจมาพอดีเลย คุณตำรวจคะ
อ่ะมีอะไรครับ
ช่วยหนูหน่อยค่ะไปห้องน้ำหญิงกับหนูหน่อยนะนะนะไปค่ะไป
อ๋อได้ได้ได้ครับไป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 
เอาดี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 เคาะจะตายแล้วเขาก็ไม่เปิดตำรวจมาพอดีเลยจัดการให้ทีเถอะแหมมันแหม่งแม่งยังไงไม่รู้เนี่ย
ไม่มีใครเปิดมันนานมากแล้วนะคะคุณตำรวจถ้าเกิดว่าเขาเข้าไปทำธุระเนี่ยมันก็ต้องเสร็จตั้งนานแล้วแต่นี่ก็ไม่ออกมาเลยค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็ไม่ตอบอะไรด้วย
นั่นดิ
อืมอืมอืมเดี๋ยวผมจัดการให้
นั่น เคาะเงียบเคาะเงียบ
คุณครับคุณ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอความร่วมมือด้วยครับถ้าทำธุระเสร็จแล้วอ่ะช่วยเปิดประตูด้วยครับ
เอาเอาเอาออกมาแล้วออกมาแล้ว
มีอะไรอะ
เออคือคุณคนนี้ครับแจ้งว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำอ่ะคุณเข้าต่อเขาเนี่ยคุณเห็นบ้างไหมครับ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นได้ยังไงฉันลืมไว้ในห้องนี้
ไม่เห็นไม่มี
เอาเอายังไงยังไง
เอองั้นผมขออนุญาตค้นกระเป๋าคุณหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เชิญเลยค่ะ
เอาให้ค้นดีๆเลยว่ะ
ไม่มีอะครับ
ก็บอกว่าไม่มีงั้นไปนะ
เออไม่มีแล้วไงดีอะฮะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรนูนๆอยู่ที่ร่องก้นเนี่ยฮะประหลาด
นี่ไงโทรศัพท์ฉัน
เอ้าใช่เหรอใครจะเอาไปหนีไว้ตรงนั้น
อะไรเนี่ยไม่จับก้นฉันทำไมเนี่ย
อืมก็แกเอาโทรศัพท์มาซ่อนไว้ตรงนี้อ่ะ
เอาเอาเอาล้วงล้วงแล้วล้วงแล้วล้วงแล้ว
ตอนฉันอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่นะคะโทรศัพท์
อ้าวเฮ้ยมีจริงด้วย
เอ้าคุณนี่ไงโทรศัพท์เขา
โทรศัพท์เขาที่ไหนนี่มันโทรศัพท์ฉัน
โทรศัพท์แกเอาไปซ่อนไว้ในร่องก้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่กลัวหายอ่ะฉันก็เลยเอาหนีบไว้
ล่องก้นด้วยนะ
นี่มันโทรศัพท์ของฉัน
โทรศัพท์ฉันแน่ๆ
ของแกใช่ไหมถ้างั้นฉันเปิดให้ดู นี่ไง
หืม
แน่หน้าเขายิ้มแฉ่งลอยมาเลยเออของเขาแล้วล่ะแบบนี้เจ๊เถียงซะเก่งเลยนะยังไงยังไง
โทรศัพท์แก ก็แล้วไป
อ้าวเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
แล้วไปไม่ได
เดี๋ยวไปกับผมก่อน
้
เอาไปไหนคะ
ไปโรงพักไง
ฮะก็เขาได้ไปแล้วแล้วแล้วกันไปนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันแล้วไม่ได้สิเจ๊
โอ้
ไปโรงพักสิแหมแกทำขนาดเนี้ยโอ้ยไปเอาโทรศัพท์เขาไปหน้าตาเฉยเงี้ยคิดได้ไงว่าจะรอดปะโถโหทำได้ขนาดนี้ถ้าด้านไม่พอทำไม่ได้นะเนี่ย
ตายแล้วลืมโทรศัพท์ นี่คุณ ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ข้างในช่วยยกให้หน่อยสิ
เกลียดเกินทน คนหน้าด่าน ปวดกระบาลด่านสุชา เกลียดเกินทน จนต้องด่าน
นี่คะโทรศัพท์
โอ้หนังหนา
โทรศัพท์ฉันที่ไหนนี่มันโทรศัพท์ฉัน
หนา เกิน โอ้ยมันเสียบไว้ในร่องก้นน่ะ
โทรศัพท์แก ก็แล้วไปอ๋ออ๋อ
อ้าวเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวไปกับผมก่อน
เอาไปไหนคะ
ไปโรงพักไง
ฮะ
น้องผู้หญิงลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำก็เคาะเท่าไหร่ก็ไม่เปิดแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจลืมมือถือไว้ห้องนี้เห็นบ้างไหมคะบอกก็ไม่เห็นครับเนี่ยโทรศัพท์ฉันพอเปิดปุ๊บมีรูปโปรไฟล์ของน้องผู้หญิงคนนี้
ตอนแรกก็อยากให้ได้คืน แต่ตอนเนี้ยนึกถึงที่ซ่อนแล้วทิ้งเหอะ
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องซ่อนโทรศัพท์ไว้ในก้น